ประติมากรรมบ้านท้ายทุ่ง จังหวัดตรัง เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน และความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงาน เป็นงานอันโดดเด่นที่มีความวิจิตรงดงาม แสดงให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวาของงานประติมากรรมบ้านท้ายทุ่งอย่างแท้จริง
งานประติมากรรมเนี่ยมันจะเป็นขบวนการทางการบวก ซึ่งคือหมายถึงเราเพิ่มแต่ถ้าแกะสลักนี่คือกระบวนการทางการลบ งานประติมากรรมนี่จะแบ่งเป็น4แบบคือแบบที่1คืองานปั้นแบบ นูนต่ำนูนต่ำนี่มันก็เหมือนเหรียญบาทอย่างเงี้ยครับนี่คือภาพนูนต่ำเหมือนเหรียญที่เราเห็นทั่วไป แล้วก็ กึ่งนูนต่ำนูนสูงก็จะลอยขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะเป็น นูน เป็นภาพนูนสูงอันนี้อันดับที่2และอันดับที่3คือภาพลอยตัว ภาพลอยตัวก็อย่างที่เห็นอันนี้ก็อันนี้คือนูนสูงนะฮะเด็กนี่คือนูนสูงถ้าเหรียญบาทนี่คือนูนต่ำข้อ1อันนี้คือข้อ2คือภาพนูนสูง แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือภาพลอยตัว คือภาพลอยตัวเราเห็นรอบด้านเลยนี่คือภาพลอยตัวแล้วอย่างที่4ก็คืองานขุดงานปั้นแบบเราขุดเป็นร่องเข้าไป เป็นขุดเป็นร่องเข้าไปแบบเราจะไม่มีการโปะแต่เราขุดเป็นร่องลึก งานประติมากรรมนี้จะมี4มิติ ขั้นตอนในการทำพิมพ์ยางซิลิโคนครับ อันนี้ยางซิลิโคนนี่เราถอดมาจากองค์ของนี่องค์ที่ถอดออกมาจากพิมพ์ยางครับจะมีรอยตะเข็บมีด้านข้างในตะเข็บที่เราต่อนี่ครับนั่นก็คือตะเข็บส่วนนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นพิมพ์นี่คือพิมพ์ชิ้นด้านหน้านะครับเราสามารถลอกออกมาได้เลยอันนี้คือมันจะแยกออกมาจากพิมพ์ครอบอันนี้จะเป็นพิมพ์ครอบ ใช้โดยใช้วัสดุเรซินเพื่อบังคับอย่าให้ยางมัน ให้ยางอยู่ตัวบังคับอย่าให้ยางมันพลิ้วออกครับเนี่ยการวางมันจะมีล็อกมีล็อกเพื่อจะล็อกยางให้อยู่ในรูปทรงที่เราต้องการ นี่คือพิมพ์ด้านหน้าครับ อันนี้เป็นพิมพ์ด้านหลัง อันนี้คือพิมพ์ด้านหลังเราต้องแบ่งพิมพ์เป็น มันต้องดูรูปแบบว่าเราจะแบ่งออกมาได้กี่ชิ้นสำหรับองค์นี้นี่ทั้งหมดแบ่งมาเป็น4ชิ้น พุทธจารย์โตนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเห็นองค์ที่หล่อสำเร็จอีกครั้งหนึ่งอันนี้พิมพ์ด้านหลังครับแล้วนี่พิมพ์ด้านข้าง พิมพ์ด้านข้างจะมี2ชิ้น จะเป็นส่วนของฐานด้านหลังครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นกระบวนการในงานหล่อครับเป็น ที่หลังเราได้พิมพ์มาแล้วครับเราจะหล่อนี่ตอนนี้เราเริ่มการหล่อครับ เป็น โดยการหล่อนี่คือเราหล่อปูนปลาสเตอร์ครับให้เห็นว่าหลักการหล่อคือยังไงครับเราก็ทาลงไปในเบ้าเลยครับ
สนใจงานประติมากรรมบ้านท้ายทุ่ง ติดต่อได้ที่ บ้านเลขที่ 49 หมู่ 5 ตำบลนาวง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง หรือโทรศัพท์ 075 264 680 086 276 2778